ไปตรวจสอบรอบกรุงเทพมหานครกันนะคะ ว่าแต่ละจุดเจอปัญหาอะไรกันบ้างค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านภายในซอยเพชรบุรี 18 ส่งเรื่องราวนี้กันเข้ามาผ่านทางรายการของเราค่ะ บอกว่าตอนนี้ที่นี่เจอปัญหาหนักค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะ เดิมทีเดียวจุดนี้ค่ะ มีการก่อสร้างการปรับปรุงผิวถนน แล้วก็มีการวางท่อระบายน้ำซึ่งโครงการนี้เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคมปีที่แล้ว 2559 ค่ะ และจะต้องแล้วเสร็จตามป้ายที่เขาเขียนเอาไว้เนี่ยนะคะ ในวันที่ 29 เมษายน 2560 ค่ะ จนถึงตอนนี้เข้า 1 กรกฎาคมแล้ว เชื่อหรือไม่คะว่า โครงการนี้การแก้ปัญหานี้ยังไม่แล้วเสร็จค่ะ แน่นอนค่ะคนในชุมชนได้รับผลกระทบพ่อค้าแม่ค้าไม่สามารถที่จะขายของได้ ในขณะเดียวกัน การจราจรก็ยิ่งติดขัดค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เจออุบัติเหตุเกิดขึ้นแบบรายวัน บางคนขับรถขี่รถมาลื่นล้มก็มีนะคะ บางคนเองเนี่ยรถล้มก็ด้วย เป็นปัญหาใหญ่ค่ะ คนในชุมชนก็เลยอยากจะให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะสำนักงานเขตราชเทวีออกมาบอกหน่อยนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นป่านนี้ทำไมถึงยังไม่แล้วเสร็จค่ะ
การปรับปรุงพื้นผิวถนนและวางท่อระบายน้ำขนาดใหญ่ ความกว้างเพียง 3 เมตร ยาวกว่า 300 เมตร ตั้งแต่ปากซอยเพชรบุรี 18 เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร จนถึงคลองแสนแสบ สร้างความเดือดร้อนแก่ชาวบ้านและผู้สัญจรผ่านไปมาเป็นอย่างมาก เนื่องจากดำเนินการล่าช้า ไม่แล้วเสร็จตามระยะเวลาที่กำหนดทำให้ชาวบ้านต่างเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ชี้แจงถึงปัญหาดังกล่าวว่าเป็นเพราะสาเหตุใด ทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่า ป้ายโครงการระบุระยะเวลาดำเนินการก่อสร้างตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2559 ถึงวันที่ 29 เมษายน 2560 ขณะที่ชาวบ้านบอกว่า ผู้รับเหมาเพิ่งเริ่มดำเนินการเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา และชาวบ้านต้องเผชิญปัญหาน้ำท่วมขังหลายจุด เศษวัสดุที่วางทิ้งไว้บนถนน กีดขวางช่องทางเดินรถ และปัญหาฝุ่นละออง นายชาญชัยอมรวรรณพัฒน์เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับผลกระทบระบุว่า ผู้รับเหมาเจาะถนนทิ้งไว้แล้วไม่ดำเนินการต่อ ส่งผลให้การจราจรติดขัด อีกทั้งเวลาฝนตกน้ำท่วมขัง ก็มักจะเกิดอุบัติเหตุกับรถจักรยานยนต์ที่ลื่นล้ม หรือตกหลุมอยู่เป็นประจำ จึงขอให้ผู้ดำเนินโครงการคำนึงถึงความปลอดภัยของชาวบ้าน และจัดระเบียบการทำงานให้ดีกว่านี้
ก็คิดถึงความเดือดร้อนแล้วครับว่าโอ้โหถ้าเขาทำอย่างนี้แล้วเราจะอยู่กันยังไงเราจะใช้ถนนกันยังไง ก็ได้แต่ภาวนาว่าให้เขาหาวิธีที่ดีที่สุด ชาวบ้านที่นี่จะได้เดือดร้อนน้อยที่สุดแต่มันก็ไม่เป็นอย่างนั้นครับก็ทำตามใจเขาเขาไม่ได้เคยมาขอความคิดเห็นจากชาวบ้านที่จริงงานทำน่าจะแบ่งครึ่งใช่ครับถ้าทำครึ่งหลังก็ให้ออกเข้าออกกันครึ่งหน้าให้เดือดร้อนใช่ไหมให้เดือดร้อนกันครึ่งหนึ่ง ถ้าออกกันครึ่ง ทำครึ่งหน้าก็ให้เข้าออกข้างหลังได้โดยจัดเจ้าหน้าที่เขามาคอยดูรถให้ว่ามีรถเข้าคุณอย่าเพิ่งเข้านะมีรถมาอย่าเพิ่งเข้านะผัดกันอย่างเงี้ย เขาไม่สนใจเลยคุณจะทำอะไรก็ทำไปเขาจะทำของเขาอย่างเงี้ย
นอกจากนี้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่เปิดร้านอยู่ริมถนนต่างพากันบ่นว่า รายได้ลดลงไปกว่าครึ่งบางร้านต้องหยุดกิจการชั่วคราวเนื่องจากฝุ่นละอองปลิวเข้ามาในร้านทำให้ไม่มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการและบางร้านถึงกับต้องปิดตัวลงอย่างถาวร
มีหลายร้านเหมือนกันเพราะว่ามันไม่มีคน เขาเดินไม่สะดวกครับก็ต้องดูแลตาม ให้เหมาะสมครับดูแลตามเหมาะสมตามโครงสร้างว่าเขามีพื้นฐานยังไงเขาแผนงานเขามายังไงยังไงอะไรเงี้ยคือให้มาดูแลตรงนี้
นายอาริศศรีทองผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตราชเทวีชี้แจงถึงปัญหาการดำเนินโครงการว่าเนื่องจากการประปานครหลวงไม่สามารถรื้อแนวท่อประปาในแนวเขตทั้งสองฝั่งได้เพราะต้องรอสัญญาจ้างเหมาจากสำนักงานเขตราชเทวีเพื่อเป็นต้นเรื่องในการแจ้งเอกชนให้ดำเนินการรื้อท่อประปา โดยขณะนี้การดำเนินงานคืบหน้าไปกว่า70%เหลือเพียงการปรับปรุงพื้นผิวจราจรระยะทางเพียง100 เมตรเท่านั้น
งานตอนนี้ก็ประมาณ 75% การเทผิวคอสล15 เซนนั้นก็เกือบจะถึงครึ่งแล้วครับก็เหลือจุดเดียว ระยะที่3ที่เราหน้าอพาร์ตเมนต์นะครับเข้าไปจนถึงเพชรบุรี18ตรงนั้นก็ประมาณสักไม่เกิน200 เมตรนั่นเป็นระยะสุดท้ายตอนนี้เราก็แยกผิว
เป็นช่วงต้นซอย18
ใช่ครับเป็นช่วงต้นซอย18แต่ว่าในแผนงานก่อสร้างเนี่ยเราวางแผนว่าตรงนั้นคือระยะที่3ระยะที่1จากริมคลองมาถึง3แยกระยะที่2ก็กำลังทำเวลานี้นะครับระยะที่3ตรงนั้นแล้วระยะที่3เนี่ยจากเดิมการเดินรถเนี่ยจะเข้าจาก ถนนพญาไทซอยที่ผมว่าเนี่ยจะมุ่งออกซอย18เนี่ยพอตอนนี้ระยะที่2เนี่ยเราสร้างเสร็จเราจะเปลี่ยนทิศทางการจราจรหมุนออกกลับมาทางถนนพญาไทออกมาทางสะพานหัวช้างจะเปลี่ยนเพื่อเป็นการบริหารการจราจรภายในซอย
สำนักงานเขตราชเทวียืนยันว่าโครงการดังกล่าวจะแล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคมนี้และจะทำให้ชาวบ้านในพื้นที่รวมถึงละแวกใกล้เคียงได้รับความสะดวกและจะช่วยลดปัญหาน้ำท่วมขังลงได้ คนบอกข่าว TNN ช่อง 16 รายงาน
เป็นปัญหาที่เราสะท้อนผ่านทางรายการของเราหลังจากคุณผู้ชมภายในซอยเพชรบุรี 18 ส่งเข้ามานั่นเองนะคะแต่ก็ได้คำตอบที่ชัดเจนทีเดียวค่ะจากผู้อำนวยการสำนักงานเขตราชเทวีนะคะที่ออกมาตอบว่าทำไมถึงล่าช้าและหลังจากนี้จะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรค่ะทั้งเรื่องของการจราจรรวมไปถึงการเร่งก่อสร้างด้วยสิงหาคมนี้คงได้รู้กันนะคะว่าจะเสร็จหรือไม่แล้วเสร็จเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมที่อยู่ในซอยเพชรบุรี 18 นั้นสามารถใช้ถนนหนทางได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ